สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี สวัสดีองค์ปู่ด้วยนะคะ ลูกมาแล้วค่ะ มาไปดูเขาแกะแบบกันนะคะ เอฟ ซี
โอ้แบกไม่ได้หรอกมั้ง
นี่นะคะมาแกะแบบกันนะคะ
ไม่คิดว่ามันจะได้
แอดมินน้อยช่วยด้วยเหรอคะ
โอ้แล้วอันนี้จะเอาออกยังไงตัวล่างเนี่ย
อ่ะลูกเอานี้ไปเอานี้ไป
แอดมินน้อยช่วยด้วย โอ้ยทำไมเก่งจังเลยล่ะ
เอออันนี้ไปให้ปุ๊ อันนี้ไปให้ปุ๊มาเอาลูก
ช่วยเข็นช่วยยกดิ
อ๋ออันนี้ต้องเอาตัวนั้นมา
มายกยกยก
อ่าชิ้นแดงชิ้นล่าง
ไม่ออกอ่ะ
เออไม่ออก
เออไม่ออกอ่ะ
โอ้ยหนูไม่ต้องออก
ยกสแลงหมดเพื่อ ยกสแลงหมดเพื่อ
จะออกทำไม มา เดี๋ยวลูกเสือเอาออกเอง
แต่มันเอาออกเองนะ
อ๋อ
หนูหนู
นะ
เออออกเอง
เอาออกเอง
อ่าแอดมินมาช่วยแอดมินมา
นะ
โอ้แอดมินช่วยด้วยนะคะเอฟ
ช่วยแล้วอ่ะช่วยจับตรงนี้งัดขึ้นมา
ซี นะคะ
เอาไปรวมกันเลยอยู่ทาง
งัด งัดขึ้นมา
สวัสดี
โน้น
งัดขึ้นมา
ค่ะอยู่กับสมรชาแนลแอดมินช่วยด้วยนะคะเอฟ
ออกแรง เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ซีนะคะ เขาบอกว่าลุงเสือหนูช่วยด้วยเขาบอกเงี้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้โห
เอามาช่วยจับอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็ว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 
ช่วยลุงเสือนะคะ
เอาไปไหนเนี่ย
เย็น
อ้าวไปไหน
ช่วยอีกนิดนึง
ลุงเสือรออยู่
จับนิดนึงออกแรงนิดนึงอีกนิดนึงหนึ่งสอง
อ้าว
จับจับโอ
โอ้ ยมีส่วนร่วมโอ้
เก่งแฮะออกแล้วโอ
้เก่งจังเลย โอ้
้
เก่งจังเลย
โอ้ไม่มีแอดมินไม่เสร็จนะเนี่ย
โอ้ถอยถอยถอยยายจะดึงถอยถอยยายจะดึงมามามาช่วยดึงยายก่อนมามาทางนี้มานี่มานี่มายืนตรงได้ยายตรงนั้นจะถูเท้ามาช่วยโอ้แอดมินช่วยโอ้เก่งจังเลย โอ้ไม่ดึงไม่ได้ลูกมันหนัก มันหนักมันจะทับเท้าหนูโอ้ไปเลย
ทางนี้แล้วมาเอาทางนี้แล้ว
นี่หนูมานี่มานี่เก็บมันเนี่ย
มิน เอาทางนี้แล้วเนี่ย
โอ้ย
หัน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 ก่อนหันก่อน
เออไปช่วยไปเอง
เอาทางนี้แล้ว
มินบอกข้างแน่มิน
โมทางแน่โมทางแน่
โมขัดมอ
โมทางก้อย โมทางก้อยโมทางก้อย เออไม่เห็นอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่เห็นจะหมดเลย
อะไรนะ
อะไรว่าอะไรอ่ะ
มันกำลังเจอ
โทรศัพท์พี่เสืออยู่นู่นใช่ไหม
นี่
โทรศัพท์หนู
อ้าว ได้มา
เออ โอ้โหสุดฮาเลยครับพี่น้องงานนี้
แอดมินไปหาลุงเสือหน่อยสิ
หยิบเครื่องผิดฮะพี่น้อง โอ้โ
<laughs> ไปเอา
โอ้
ห
แฟนเขาเฉยเลย
ย
ไปเอาเครื่องเขาเฉยเลยนะ
โอ้ยไม่อายแอดมินมั่งเลย
เออ
ต้องใส่
เนาะ
ต้องใส่ปุ๊บคลิปนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นวิวอ่ะ
โอ้โหเสือหยิบโทรศัพท์ผิด
ตั้งว่าอะไรตั้งว่าอะไร
ฮะ
ตั้งว่าเสือหยิบผิด
เกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์ยาย
เกิดอะไรกับเสือพาไปหยิบโทรศัพท์ผิด
เกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์ย้ายเอง
ทำไม
เออยาย
ทำไมช่องใหญ่ถึงทำกับช่องเล็กแบบนี้
ยายโทรศัพท์
มันถึงจะปัง
โอ้ยเล่นดินทรายเปรี้ยวมาตีมาเปรี้ยว เล่นดินทรายแล้วนะ
ช่องใหญ่ ย้ายกล้องให้ช่อง
ไป
โอ้ไปล้างมือ
นู่นไงนู่นนู่นนู่นน้ำอยู่
ฮะ
เอาไงไปล้างมือ
ตรงนู้นนู่นไป
อ้าวจะล้างมือแล้วเหรอยังไม่เสร็จงานเลย
ไปไปไปทำอย่างนี้นี่
อยากไม่เสร็จ
จะล้างมือแล้ว
ตรงนั้นแหละ
นู่น
ล้าง
ยิ่ง
ตรงนู้นน่ะ
มือไปแล้ว
ตรงนั้นแหละยิ่งเยอะยิ่งเลอะเลยแหละ
ไป ไปไปไป ล้างนะล้างนะ เออล้างเลย เออ เอามากองไว้ทั้งหมดเลยตรงนู้นเออ เดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้ต่อ
โอ้ยขำจังเลยไปหยิบโทรศัพท์เพื่อนเฉยเลย นะฮะสุดฮานะฮะคุณผู้ชมคลิปนี้นะฮะ
เราก็ว่าถือไปเลยเออทำไมดีจังเลยวะย้ายของเราไปให้ด้วย
ย้ายมุมให้เฉยเลยใช่ไหม โอ
ฝากด้ว้ยหนูฝากยายด้วย
ย
ไปล้างมือแล้วก็ไปให้
อะไรนะ
ที่
มีเรื่องอะไร ร้อยวันพันเรื่องหนึ่งวันพันเรื่อง
ไป เอฟ ซี ไปทำต่อ
นี่ไงเก็บเหล็กไป อุ้ย เสือ
เฮ้ย
มันเกาะ
อ๋อติดไอ้นั่นเหรอติดกิ่งไอ้นั่นเหรอ
มันเกาะหมวก
ก็เอาออกก่อนของคุณหนูเนาะ มาล้างมือแล้วไม่ต้องมาหยิบอีกนะ หนูล้างมือแล้วหนูไม่ต้องมาช่วย
โอ้
ไม่ต้องใส่เถอะถ้าจะหลุดสองรอบสักขนาดนี้
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องใส่เลย
เออ
อ่ะยกสแลงยกสแลง
ฮะ
หนูช่วยอีกนะ
หนูช่วยอีกนะหนูหนูล้างมือแล้วนะ
อ้าวไปล้างมือเลย มาช่วยรอบสองเหรอ
หนูล้างมือแล้วนะ
เออเขาอยากช่วยเนาะ
โอ้
เอามาเช็ด
โอ้เช็ด
เอาไว้เช็ดเช็ด
ไม่ค่อยฉลาดเลยนะ
โอ้เช็ดแล้วพี่น้อง
โอ้โห
เช็ด
เช็ด
ดู
เสื้อเขาเนี่ย
แล้วค่ะเช็ดเสื้อใครลูกเสื้อใครเช็ดใครลูก
เออ เออเช็ดไปเช็ดเลย
เช็ดลุงเสือ
เออตามสบายตามสบาย
หนูก็บอกว่าหนูเช็ดโอ้ยหนูจับยายหมอนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เช็ดยายหมอน
เช็ดยายหมอนด้วยเหรอลูก โอ้ยยายไม่ได้รถมาเลยไม่มีขนมให้หนูเลยวันนี้อะไรลูก โอ้ยช่วยให้หนูช่วยหน่อยโอ้ให้หนูช่วยหน่อยไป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 นู่นเหล็กเหล็กเอาชิ้นเดียวเด้อ เดี๋ยวค่อยไปล้างรองเท้า
เอาตัวน้อยเนี่ยถือตัวน้อยไป
เอาเอาเอาเล็กๆเอาอันเดียวนะ
เอาตัวเล็กไปอืม
เอาอันเดียวนะ
เอาจะหมอนเอาตัวนี้ไป
เอาอันเดียวนะลูก แล้วค่อยไปล้างมือใหม่ เอาชิ้นเดียวมา
อืม
อืมอยากเฮ็ดเวียก
โอ้ยอ่ะนี่นะฮะ
ทำไมรู้ภาษาแท้
ขยันเหลือเกินลูกใครเนาะ
ขยันแต่หน่อยเดี๋ยวนี้เพราะกินแห้งอยู่นี่ล้างไว้โอ้ใจ มา
ไปล้างมืออีกแล้ว
ล้างมือมาใส่ลูกเสือ
ไม่เขาอยากไปเล่นอยู่มองนั้นรู้เลย
อ๋อ
มันมีน้ำไง
รู้เลย
มีน้ำอยู่ตรงนั้นไง
เขามีน้ำอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไปดูเสือ
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปดูนะไปดูนะว่าเช็ดใครเช็ดใคร
นะ พอแล้วมั้ง
เช็ดใคร
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว หนึ่งห้อยเอ้ย
จะเป็นมวลคักนอกที่นี่
นี่แหละยายสมรจะเดินละเมอแล้วก็จะเดินตกละ
ตกตรงนี้เหรอ
เออ เออ กล้าไปเลย
ต้องทำเป็นอะไรมาวางหรือให้
สำหรับคลิปนี้
ให้คนรู้ว่ามี
สวัสดีค่ะ เรียบร้อย
ฮะ ต้องทำเอออะไรนะเขาเรียก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างค่อยมา
แดดมาแล้วแดดมาแล้วนั่งแดดก่อนเฮ้ย โอ้
มายก
เหลืออีกอันหนึ่ง ไปล้างมืออีกแล้วเสือ
คุณหมอ
ฮะ
ฮะ
น้องไม่เป็นคุณหมอนะ
เออเหรอโอ้
โอ้เป็นคุณหมอ
ย
คุณหมอคะมาตรวจหน่อยค่ะ
ระวังตกลงข้างล่างนะลูก
มาตรวจหน่อยค่ะเนี่ย พอดีไปไปจับอันนี้มาค่ะ ไปจับอันนี้มาต้องตรวจเป็นไงบ้างคะ
อ้าว
ต้องล้างมือด้วยนะ
เรียบร้อยคุณผู้ชม
เอฟ ซี เสร็จแล้วฮะ
งานการแกะแบบนะฮะเสร็จ
เสือ
แล้วว่าอะไรนะ
เรียบร้อยนะครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้ดูว่าคุณหมอดูที่มือเป็นยังไงต้องมือต้องไปล้างมือด้วยนะ
ต้องไป ต้องไปล้างมือก่อนเขาบอก
ล้างตรงไหนอะล้างมือพาเสือไปล้างหน่อย
ต้องไปล้างมือด้วยนะ
อ่ะพาเสือไปล้างหน่อยไปไปล้างมือเอา นะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ล้างมือของเอดมินนะฮะคุณผู้ชมอยู่ตรงไหนนะฮะ ฮะอยู่ตรงนี้เหรอ
ต้องล้างมือด้วยนะเขาบอก โอ้ยตายแล้ว
โอ้นี่คือสะอาดหรือยังอ่ะ
ที่นี่ต้องทำอันนั้นนะวาง
น้ำสะอาดแล้วเหรอเนี่ย
สโลป
โนโน
จริงเหรอ
อ่า ทำไม้ตีเป็นอันนั้นเรามาวางเหมือนบันได
โอ้น้ำสะอาดแล้วเหรอ
เป็นชั้นบันไดใช่ไหม
เอออันเดียวทำเป็นพักเดียว้วางเรียงอย่างนี้
โอ น้ำสะอาดนะฮะ
มันอันตรายเนาะ
ใช่ค่ะคนคนแก่ขึ้น
กลางคืนไหม
โอ้ย
นี่เอาสูงประมาณนี้ให้มันแอนอย่างนี้นะเหมือน
ใช่เหรอน้ำสะอาด
ออกแบบ
ใช่
ที่เขา
เองเลย
เหรอ
ใช่ค่ะเหมือนที่เขาทำที่อะไรนะไอ้ที่เขาเอารถวิ่งขึ้นน่ะนะ
เอาล้างก็ล้างเอา เขาบอกว่าน้ำสะอาดแล้วต้อง
อืม
แต่เราเอาไม้เตียว
เชื่อเขานะฮะ
ไม้เหมือนบ้านยายเฮนนี่น่ะนะ
อืม
ตีตีแล้วก็วางอย่างนี้
ไม่ตรงนี้น่าจะเอาดอกไม้มาเรียงไว้เลย
ไม่ต้องให้เดินเนาะ
เป็นกระถางเออนั่นไงน่ะทางขึ้นตรงนู้น
เออถ้าถ้าไม่ให้เดินก็ป้องกันก็คือทำแบบนั้น ถ้าแบบไม่โอ้ย
เสร็จยายหมอนบัน
เจ็บใหญ่หมอน โอ้ยเสือยายหมอนใส่มาเนี่ยนี่เอง
อ่านะฮะนี่ก็คือ โดมนะฮะที่
โอ้ตายแล้ว โอ้ยเสือย่าเปียกเมื่อล่ะลูก
ทำการเทปูนนะฮะแล้วก็ปรับมา
นี่นะคะแอดมินน้อยกำลังสนุก
ลาดระดับนะฮะ
เอาไปล้างตรงไหนเฮ้ยล้างกัน
เพื่อจะได้
ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
สมมตินะฮะเป็นมีรถเข็นนะของ
ไปล้างมือกันเถอะ
สวของผู้พิการนะฮะก็สามารถเข็นขึ้นไปได้ด้วย
ไปล้างมือกันเถอะ ไปล้างมือกันเถอะค่ะมือไปถู
ล้างมืออีกแล้วเหรอครับ
ไปล้างมือกันเถอะ
ก็เสือล้างแล้วไง
ไปล้างมือกันเถอะ
เสือล้างแล้วนะ
ไม่เขาเอามือไปถูกับพื้นเขาอยากพาไปล้างอีก
อ๋ออ่านี่นะครับคุณผู้ชมนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะฮะสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ
เอามือไปถูกับพื้นแล้วไปล้างมือกันเถอะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ
ล้างมือล้างมือ
โอ้เหนื่อยไม่ได้ทำงานเหนื่อยนะเหนื่อยกับเด็ก นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูคลิปอื่นได้หลังคลิปสมัยให้กำลังใจ
ไปล้างมือกันเถอะเพิ่นว้า
นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะอย่างยิ่งนะครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยแอดมินน้อยฉลาดจริงๆ
ผมนั่งมือ
คร
โอ้ยเช็ดอีกแล้ว
ับ ร้อยวันพันเรื่องเอ้ยหนึ่งวันพันเรื่อง
แอดมินพอแล้วลูกมามาลูกเสือไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ